เอาห้อยบอม เอาไปใส่ห้อยบอม โอ้เอาไปมองหมานบ่เดี๋ยวนี้ เอา ไป โอ้ยโดดดองดอง เอามามองหมาน โอ้เงาไม่เงานี่หมานขนาด
ครับนี่เห็นบ่
แม่นแม่นเหมือนอยู่บ่เนี่ย
พวกมันหมดนี่ของผม
เอา แม่ลูกเท่าไรห้อยบอมนี่
ซื้อเขามาบางใหญ่ซื้อ8,000
เท่าใดแล้วบ่สิขายบ่นี่
กับมีกำไรแน่นิดหน่อยก็ขาย เฮ้ยตัวไหนแล้วบ่โง่เลย
จะขายเท่าไรห้อยบอม ห้อยบอมจะเปิดเท่าไรนี่
เปิดไว้9,000แม่กับลูก ลูกกับลูกตัวแม่ ดาวกระจายเลยลูกมันน่ะ โอเค
9,000นี่หมายความว่าไงก็
9,000นี่คือราคาจะขายเดียวนี้
ซื้อๆนี่บ่
ครับ
บ่ฮอดหมื่นน่ะ
บ่หอดหมื่น
เอา
แม่กับลูก
ผมยังงงอยู่บ่ฮอดหมื่นบ่เลยนี่
ครับ
ลูกตัวเมียนี่นะ
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกสอง
แม่ก็ประมาณนั้นละประมาณลูกสอง
ประมาณลูกสองบ่ถึงหมื่นบ่สองตัวนี่9,000 บาทบ่เดี๋ยวนี้
9,000ถ้วน
อ๋อผมก็งงอยู่ว่ามันแมนอยู่บ่9,000อันนี้แมนบ่นี่
บ่แม่นของผม
เอาแมนอันนี้9,000เด้อแม่กับลูกลูกตัวที่สองลูกตัวเมีย งัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะเม็ดเศร้านี่ล่ะแม่เพิ่นก็ได้
ประมาณนี้ละ
9,000ของห้อยบอม สองตัวได้9,000นี่ เอาไปเลี้ยง สองตัวเด้อ9,000นี่เอา
เงินบ่ฮอดหมื่นได้สอง
บ่ฮอดหมื่นได้สองตัวลูกตัวเมียอย่างดี อันนั้นเด้นั่นถึงอยู่คือปลา
อันนั้นน่ะ
ข้อกินเบ็ดปลารถ
อันนั้นมันกำพร้ามาแล้ว
ตัวเมียหรือตัวผู้นั่น
ตัวผู้ราคาอยากได้2,000ตัวนั้นเฮ็ดพอพันได้เลย
2,000ถ้วน
ครับ
ว่านปลารถกินเบ็ด <laughs> โอ้ย เอาตัวผู้นะครับนี่เด้อ ถึงอยู่ว่า
เอาม้วนบ่ม้วน จำนี่มาได้บ่เด้อ
ถึงอยู่ว่านปลารถกินเบ็ดบ่นี่ ยายใส ว่ามันปลารถกินเบ็ดบ่นี่เอา ตัวผู้2,000 บาท2,000 บาท ตัวนี้2,000 บาท ตัวนั้น9,000แม่กับลูก เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็088
088
636
636
9512
9512โอ้ยบอม
ครับ
โอ้ยมานี่ได้ของถือมานี่
ถือมาซื้ออยู่นี่หมดมื้อนี่นะ
โอ้
ถืออยู่
เอา นี่ห้อยบอมจากบ้านแจงนาง ถือกอยู่มือนี่
ถืออยู่ถืออยู่
เอานี่แล้ว2,000นี่แม่นี่
ครับ
เอาไปเฮ็ดพอพันนี่2,000 อันนี้ของพ่อใหญ่ใสบ่นี่
มันสิแม่น
แม่นพ่อใหญ่ใสตัวผู้ ใสครับ โอ้ใหญ่ๆนี่นะ
แม่ใหญ่นั่น11,500
ได้ลูกมาจากตัวแล้วนี่
โอ้ลูกเดียว
โอ้ได้ลูกเดียวลูกแรก
ลูกแรกลูกสองท้อง อันนี้แม่ลูกนี่13นี่
ลูกแรก โอ้ลูกแรก
นี่แม่ลูกละ13,000นี่
ลูกแรก อันที่สองจะไปสูงประมาณทั้งเม็ด
โอ้ยมัน104ขึ้นพุ่นละ 5พุ่นละเนาะ
140 บวก 140บวกแข้งขาตำนี้บ่มี
11 หาบ่มี
ไม่มี
11,500
11,500 แม่นี่
โอ้ 12ลืม12,500ต่อได้ 12,500 ว่าผิด12,500
<laughs> ว่าผิดบ่ว่างั้น 12,500
คนเมา
แม่นี่เด้อ12,500
แล้วก็แม่นี่อีก
เอาแม่นี่บ้านี่
แม่นี่12,500
เอา
ต่อได้
แม่นหยังอยู่หลังเพิ่นคือแปลกแท้นี่ นี่อยู่หลังเพิ่น
ใส่
เพิ่นปล่อยออกหลังบ่นี่
เป็นยัง
เอาเป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่นสองบ่นี่
ว่าลูกมันจะบ่สามแล้วบ่เนาะ
สามเหรอ
ที่สาม
สามแล้วเนาะแม่กับลูก
แม่กับ
ลูกตัวผู้เนาะ ตัวที่สาม
ตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ตัวผู้
ผู้กับผู้
ตัวผู้แม่ก็นี่เม็ดเศร้านี่ล่ะเด้อนี่เอาเท่าไหร่ก็ราคาแม่กับลูกนี่
2,500
12,500
ครับ
12,100เด้อเอาแม่กับลูกลูกตัวผู้ครับลูกตัวที่สามนี่ล่ะ เอาบ่มีแต่นี่แม่นบ่ตัวนั้น
ตัวนั้น บ่
บ่แม่น
ต้องบ่แม่นมีเท่านั้นล่ะ
หมดเท่านี้บ่ เอาเบอร์โทรครับ
062
062
184
184
9013
9013นี่พ่อใหญ่ใสเด้อยกโป้
ยกโป้ยกโป้
คันบ่ยกโป้นี่บ่คือพ่อใหญ่ใส
เจ้าเห็นบ่ ขันบ่ยกโป้ก็คือพ่อใหญ่บ่คือพ่อใหญ่ใส
12,500แม่นี่ 12,500คือกัน
12,500กัน ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเด้อเนาะอันนั้นโคม
50 กิโลนี่ส่งฮอดบ้าน
50 กิโลส่งฮอดบ้าน
แต่ว่า100โลนี่บ่ได้เสียเอาเจ้า <laughs> มันหลาย
กัน100 โลจังเสียเอา
มันจะบ่ได้กำไร
เอาขอบคุณหลายยายใส
เอาโอเคครับ
ขอบคุณหลายครับ
ครับครับครับ
อันน้องผู้ใดตัวนี้
ของประหลัดบ่ม่วนเด้อ
เอายายม่วนบ่นี่
ครับผม
ตัวผู้นี่นะ
ตัวผู้รอๆนี่แหละครับ
รอๆนี่บอกครับ
รอคือเจ้าของนี่ละ
โอ้รอคือเจ้าของยายม่วน รอเหมือนเจ้าของ
ราคา12,500
12,500ตัวผู้ของพ่อใหญ่มวน 12,500เอาเม็ด เศร้าขึ้นได้12,500ได้ตัวนี้เด้อ เมื่อเนี่ยเอาไปขุนครับ12,500 12,500
เมียบ่ดาบ่
อันนี้ของไผสนี่ ห้อยจุกของผู้ใดสนี่ เฮ้ย ยายม่วนบ่ โอ้คือตาคล่องแคล่วว่องไวดีแต่นี่ไหม
เอาอย่างไรมาได้
ตาคล่องแคล่วว่องไว ยายม่วน แม่นบ่นี่
บ่แม่นครับบ่แม่น
เอาหมดเท่านี้บ่ หมดเท่านี้
พ่อใส่บ่ได้กินจ้อย
เบอร์โทร
เบอร์โทร 064
064
882
882
7863
7863
ครับ
12,000
12,500
500เอา
ต่อได้
สายขุน
ขายขุนขายขุนครับ
พ่อใหญ่มวล
พ่อใหญ่มวลคนโก้
จากอำเภอนามน
จากอำเภอนามน
<laughs> พ่อใหญ่มวลคนโก้ พ่อใหญ่สุขไปใช่ไหม พ่อใหญ่สุข
นั่งด้วยเลย
พ่อใหญ่สุขคนโก้ โอ้บ้านนี้ได้ สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้เชิงโดนแล้ว <laughs> อ๋อพ่อใหญ่กอง ได้กี่ตัวแล้วครับบ้านนี้ ได้3ตัว อันของเขาบ่ครับนี่ เห็นบ่นี่ ของผู้ใดนี่ ห้อย ฮะ ยายแหวงบ่ ของยายแหวงบ่นี่ เอาใหญ่ๆเนี่ย อันนี้แม่นบ่นี่ เอาของผู้ใดนี่
ผู้ใดบ่การเพิ่นบ่อยู่ดอก
เอาผู้ใหญ่การบ่ ใส่ของยายแหวงสั่น
ครับของผม
เอานี่โค้มนี่บ่ โค้งๆนี่เนาะ แม่ก็ที่140อยู่ดอกเนาะ แม่ลูกสามเนาะ แม่ลูกสามตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ครับตัวผู้
ตัวผู้ด้วยครับเอาตัวผู้ลูกตัวที่สามเพิ่นนี่ ตัวผู้แม่ก็ที่แฮะ140อยู่ดอกเนาะ
ครับ
แข้งขาตอนนี้บ่มีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ตำนี้ครับ
เอาแม่ลูกเด้อ เท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกผมเอิ้นไว้21ครับ
โอ้21,000 21,000ถ้าแยกว่าไงแหวง
แยกอยู่ครับ
ลูกเท่าไหร่ครับถ้าแยก โอ้ลูก11เนาะ
ครับ
21,000บ่ทั้งหมดนี่
21,500
21,500ถ้าแยกลูก11เนาะเอาจะคุยกันในแหวงเด้อถ้าแยก เอา โค้มได้อีกครับบัดนี้
โคตรใหญ่นี่
โอ้โค้มใหญ่เลย โค้มใหญ่ๆสวยๆรับประกันตำหนิให้ ลูกตัวผู้บ่ครับ ลูกตัวผู้ ลูกแรกเลยตัวผู้บักใหญ่ๆลูกแรกตัวผู้ใหญ่ๆเลยครับแม่เพิ่นหัวโลนเนาะ ลูกแรกหัวโลนๆโอ้เพิ่นขึ้นสูงเนี่ยเนาะ ร้อยเท่าไหร่นี่ ประมาณนี้เนาะ150บวกเลยเนาะ ประมาณนี้ละหางเพิ่นก็ยาว แข้งขายาวโค้งสร้างดีเบิร์ดเทเลอร์ เบิร์ดเทเลอร์
แสนเก่า
ลูกแรกเนาะ
ครับลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกตัวผู้ด้วยกำลังกินนมแม่อยู่นี่ครับ ลูกตัวผู้ กำลังกินนมแม่อยู่นี่เอา
เดือนกว่าครับ
บอกง่ายๆนี่แหละพูดนะ ราคาเด้ครับบัดนี้
ราคา27,500
27,500เนาะโคมนี่เนาะ
ครับ 27
แม่ลูกเด้อ27,500คันนั้นก็แยกคือเก่า
ครับ
คุยเก็บในแหวกได้ถ้าแยกยังได้ เนาะเอาหมดแล้วเนาะครับ
ครับเบิดครับ
สองโคมเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
086
086
414
414
9017
9017เอาอยากได้ไปเลี้ยง
ครับ
โทรมาหาพ่อใหญ่แหวงงัวเลี้ยง
แรงงัวเลี้ยง
จากอำเภอเสรภูมิ
ไม่พอดีครับ
เมยโอ้จากอำเภอ
<laughs> ไม่พอดี
เมยวดีเนาะโอ้ผมว่าเป็นเสรภูมิโมแมน
ครับครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ขอบคุณหลายๆใหญ่แหวง
ครับครับ
ขอบคุณครับงัวเลี้ยง ห้อยแม็กเหลือหยังบ้านี่
แม่นเหมือนเลยครับเรือตัวเมีย
โอ้ตัวเมียแม่สาวแม่นั่น กำลังขายอยู่ แม่นหมดเลยบ่นี่
แม่นเหมือนเลยครับ
อันซาโรเล่นี่ก็แม่นนี่
เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับ
โอ้บีมาเตอร์บักไล่เสือนี่
แม่นครับ
เอาไปขุนเนาะ
อายุดีฟันร่วงแล้ว
โอ้ฟันล่วงแล้ว
อายุดี
เอาไปขุน
12,000
12,000
แม่นครับ
12,000เด้อสายขุนนี่ครับ แม่ปอมีออกบ่มื้อนี่12,000 12,000ผสมระหว่างซาโรเล่บีบ ออกไล่เสือเสือนี่แหละครับเอาไปขุน จึบนี่เอา <laughs> เอาแต่แม่ปอเนาะ12,000เนาะแม็กเนาะ12,000เอาแม่ปอบ่เอาก็เอานี่แม่ปอนี่ออกกล้องหวัดดีครับ เดี๋ยวได้พอออกห้อยแม็กแล้วกัน มันได้มาแล้ว ใส่ตัวใดอีก
ตัวนี้ บามันหัวโล้นครับ
โอ้ประมาณหัวโลดแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวสูงเท่าไหร่ครับ
สูง135
135บวกบามันหัวโลน สีแดงเนี่ยเนาะ135บวกบือเรื่องสวยแข้งขาตำนี้บ่มี ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
18,500
18,500 18,500ครับแม่สาวเด้อเท่าไหร่ครับบัดนี้
นี่นะครับ สามตัวนี่
โอ้
ราคาเดียวกัน
ตัวนี้นี่แม่น
แม่นครับ
ตัวนี้ก็แม่นนี่ แม่สาวบ่นี่ก็ได้
อันนี้เป็นแม่แยกครับ
โอ้แม่แยกลูกได้ลูกเดียว
ได้ลูกหนึ่งมา
ได้ลูกหนึ่งแยกไปแล้ว ได้ลูกเดียวแยกไปแล้ว บือเรื่องได้หางยาว
หางยาวหางเผือกสูง140
สูงเท่าไหร่ครับนี่ 140บวกเนาะ เอาราคาเด้ครับ
18,500เหมือนกันครับ
18,500เอาบาทนี้ตัวนี้ได้บาทนี้ ฮะ
เป็นแม่สาวครับพ่อ
แม่สาว
มือเศร้าเนี่ย
แม่สาว
แม่สาวพ่อผสม
พร้อมผสมแล้ว สูงเท่าไหร่ครับ 130
งานครับ
เอาแม่สาวเนาะ2 ปีแล้วไป
2 ปีนิดๆนี่แหละ
โอ้2 ปีนิดสีแดงเนาะ
สีแดงหางลาก
แข้งขาหางลากพื้นเลย แข้งขาตำนี้บ่มี
ครับตัวหนึ่ง
18,500
แม่8,500
ได้ครับ18,500ตัวไหนอีกครับบัดนี้
แล้วก็ตัวนั้นละ
แดงๆนี่บ่
แดงเช่นเดียวกัน
แม่สาวคือกันบ่
เป็นแม่
แม่แยกลูก
ส่งใสอยู่ตัวนี้
แยกลูกกันแล้วนี่เบิ่งส่ง
น่าจะเป็นเรียกลูกอะไร
ลูกเดียวแล้วเนาะแยกเลยสีแดงๆสูงเท่าไหรครับแม่นี่
ตัวนี้เป็น140ครับ
เป็น140เนาะ แข้งขาตำนี้บ่มี ตำนี้ไม่มี เอาแม่แยกลูกแล้วครับได้ลูกนึงนี่แหละ เอาแม่นี่เด้อ ลำตัวก็ดีสีแดงราคา
ราคา19,000
โอ้อันนี้19,000เนาะ19,000หมดแล้วไปครับ
แล้วก็เป็นแม่ลูกครับ
โอ้อันนี้แม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูง135
135เนาะยาวๆเด้อ เอาสีมุมบักตาลยาวๆ อันนี้เป็นลูกเพิ่นเด้อนี่ลูกตัวเมียเด้อนี่ ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียเป็นชาโลเล่มั้งนี่เนาะ
แม่นครับผสมซาโลเล่มา
ไล่เสือเสือ ผสมชาโลเล่
31,500
อันนี้แม่ลูก31,500แยกบ่ลูกกันเพิ่นอยากได้แต่ลูก
ถ้าอยากได้แต่ลูก15ครับ
โอ้15เนาะแยกคือกันเนาะ
แม่นครับอยาก
หมดแล้ว
แล้วก็เป็นแม่ม่านใหญ่
โอ้นี่บ่ นี่เนาะ
145
145บวก
หนาตึก
145บวก145บวกได้ลูกมาจากโตแล้ว
6ถึง 7 เดือน ได้ลูกมาหนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวอันที่สองนี่7แล้ว
แม่นครับ
7 เดือนเด้ออันที่สองเด้อครับ นะครับแข้งขาตอนนี้ว่ามีมือลึงก็ได้
แม่น
ราคาเด้ครับ
ราคา27,500 ครับ
โอ้ 27,500เนาะแม่นี่เด้อ
แล้วก็เป็นแม่หมันขาวๆนี่ครับ
ได้ลูกมาตัวเดียว 10,000ตัวไรก่อน
27,500
27,500แม่นี่
23,000
อันนี้23,000ฮะ ได้ลูกมาจากตัวนี่
6,500ลูกไหน6,500 6,500
ชุบ ได้ลูกมาจากตัวครับเนี่ย
ตัวนี้ได้ลูกมา3 ตัว
โอ้ได้ลูกมา3ตัว สูง ราคา
ราคา23,500
23,500เนาะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอา เบอร์โทรครับ
096
096
710
710
3469ครับ
3469เนาะโทรมาให้ห้อยแม็กเด้อ
ครับ
บ้านจุมจัง
ครับผม
เอาบัวขาวเรืออำเภอกุชิไลกาฬสินธุ์50 กิโลไปส่งให้
ใจส่งให้มาเลยครับ
คือเก่า เอาไปแล้วแม่ปอ ขึ้นรถแล้วหมดเท่านี้ เอาเจ้าของสวนมาเองเลยมื่อนี่
รับเขามาคือดี
เจ้าของสวนมาเองบักพริกสวนบักสีดาสวน เอา มาบริการถึงที่ ตลาดเคลื่อนที่ ฮอดถึงที่เลยถูกหมดแล้วมื่อนี่ หมดแล้วบ่มื่อนี่ หมดแล้วห้อยหวายมีอยู่บ่ ห้อยหวายหมดแล้ว หมดแล้วบ่
เนี่ย ยังอยู่ครับ
ใส่อันใดแน่
ตัวแดงเนี่ยแม่ม่าน19,900ครับ ครับ19,900กัน
ได้ลูกมาจากตัวครับ
แม่นบ่เกินลูกนึงหรอก
ได้ลูกตัวหนึ่งอันที่สองจะไปแล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วก็
เบิ่งนมมันก็บ่ต่ำกว่า5 เดือนแล้วครับ
โอ้หาเนาะอันที่สองหาแล้วลูกหนึ่ง140บวกเนาะ
เอานมมา ครับ
หางกระเง่า หางกระเง่าแข้งขาตอนนี้มีบือเรื่องก็ได้สีแดงๆนี่ละ นิ่งๆนิ่งๆเอานี่จะเลี้ยงครับลูกเดียวเด้ออันที่สอง
ผมห้อง 19,900แต่ว่าลดได้อยู่
ประมาณหาแล้ว
คุยเดี๋ยวได้แถว แม่มา
หมื่นเท่าไหร่ก็
19,900
19,900
ครับผม
19,900แม่น
แน่จะตัวน้อยนะตัวน้อยนะ4,900ได้
อันนี้ว่าแม่นบ่
อันนี้ก็แมนครับ25,000ได้
โอ
ตัวนี้งัวมีเบอร์นะ
้ โอ้แม่เนี่ยนะ
ดูข้างมันมีเบอร์
บามันแดง เป็นงัวเอฟมั้งนี่เนาะ
ครับเดี๋ยวไปดูทั้ง
เอา ได้ลูกจักตัวแล้ว
ประวัติไม่ได้สืบเลย
เดี๋ยวเบิ่งให้ ดูประมาณหนึ่งตัวนะครับเด้อแม่เนี่ยเด้อ เอาเป็นงัวเอฟนี่ครับงัวเอฟมีเบอร์01ได้ลูกประมาณหนึ่งตัว ประมาณหนึ่งแหละครับเบิ่ง นมหมดแล้ว ในลูกหนึ่งตัว ลูกหนึ่งตัวสูงประมาณ1.50 เมตรขึ้น นะครับ1.50 เมตรขึ้นนะครับเด้อเบอร์เรื่องก็สวยแม่นี่ หางก็ยาว หางก็ยาวเบอร์เรื่องก็สวยเลยครับตั้งใต้สวยได้ลูกหนึ่งนะครับว่างนะครับเด้อท้องว่าง ชึบราคาเท่าไหร่ก็
27,000
โอ้อันนี้27,000เด้อครับใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆนี่27,000 27,000ครับแม่นี่ได้ลูกมาตัวหนึ่ง นะครับนี่เอาสวยอยู่ทั้งใต้27,000
อันนี้งัวเนื้อนะครับงัวเนื้อ23,000
ตัวนี้บอก ของง่ายๆนี่นะ โอ้23,000 23,000ครับแม่นี่เด้อ23,000ได้ลูกมาบ่ต่ำกว่าตัวหนึ่งอ่ะ23,000 23,000
ตัวนี้4,900งัวน้อย
อ๋อน้อยๆนี่นะ เอาลูกขึ้นดูละ โอ้ยลูกหญ้าได้กองก้น 4,900
ครับผม
ตัวผู้เนาะ
ครับ
4,900เอาตัวผู้ 4,900ตัวนั้นแม่นบ่
ตอนนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเบอร์โทร
หมดแล้ว เอาเบอร์โทร
082
082
301
301
9669
9669อยากได้โทรมาหาห้อยไว้ บ้านกุดหว้าเด้อ เอาเจ้าของสนามนี่แหละเนาะ ห้องผู้ใดเนาะตอนนั้น เอาขอบคุณหลายๆเด้อ หมดแล้วครับมื้อนี้หมดแล้วนะครับซ้ำนี้แล้วกันนะครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนวัวเอาทายพี่น้องเมืองหมดสนามทุกขนาดทุกแบบนะครับพี่น้องเลือกเบิ่งได้อยากได้แบบไหน นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ